ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และฟุตบอลไทยลีกหนึ่ง ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่อง ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และฟุตบอลไทยลีกหนึ่ง ทำการสำรวจระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา จากประชาชนที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป กระจายทุกภูมิภาค ระดับการศึกษา อาชีพ และรายได้ทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้นจำนวน สองพันห้าร้อย หน่วย เมื่อถามประชาชนว่าท่านติดตามฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือไม่ พบว่าร้อยละ หกสิบแปดจุดแปดสี่ ระบุว่าไม่ติดตาม และร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งหก ระบุว่าติดตาม และเมื่อถามว่าท่านติดตามฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษบ่อยครั้งเพียงใด สอบถามเฉพาะผู้ที่ระบุว่าติดตามจำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า หน่วย พบว่าร้อยละ แปดสิบสองจุดหกเจ็ด ระบุว่าติดตามเป็นครั้งคราว และร้อยละ สิบเจ็ดจุดสามสาม ระบุว่าติดตามสม่ำเสมอ ด้านทีมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ที่ประชาชนชื่นชอบมากที่สุดพบว่าร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสามสอง ลิเวอร์พูล รองลงมาร้อยละ สามสิบจุดสี่สอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ร้อยละ เก้าจุดสามเจ็ด เชลซี ร้อยละ สามจุดแปดห้า อาร์เซนอล และร้อยละ สองจุดเก้าห้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ เมื่อถามประชาชนว่าท่านติดตามฟุตบอลไทยลีกหนึ่งหรือไม่ พบว่าร้อยละ เจ็ดสิบจุดสี่ศูนย์ ระบุว่าไม่ติดตาม และร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดหกศูนย์ ระบุว่าติดตาม และเมื่อถามว่าท่านติดตามฟุตบอลไทยลีกหนึ่งบ่อยครั้งเพียงใด สอบถามเฉพาะผู้ที่ระบุว่าติดตามจำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบ หน่วย พบว่าร้อยละ เก้าสิบจุดสี่หนึ่ง ระบุว่าติดตามเป็นครั้งคราว และร้อยละ เก้าจุดห้าเก้า ระบุว่าติดตามสม่ำเสมอ ท้ายที่สุดเมื่อถามถึงทีมที่ชื่นชอบมากที่สุดในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกหนึ่งในฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าอันดับหนึ่ง บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ร้อยละ สามสิบสองจุดสี่สาม อันดับสอง เมืองทองยูไนเต็ด ร้อยละ สิบเอ็ดจุดสี่เก้า อันดับสาม การท่าเรือ เอฟ ซี ร้อยละ หกจุดสี่เก้า อันดับสี่ ชลบุรี เอฟ ซี ร้อยละ สี่จุดเจ็ดสาม อันดับห้า บี จี ปทุมยูไนเต็ด ร้อยละ สองจุดเก้าเจ็ดจากผลโพลนี้อาจกล่าวได้ว่าประชาชนส่วนมากไม่ได้ติดตามทั้งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษและฟุตบอลไทยลีกหนึ่ง แต่ก็ยังคงมีบางส่วนที่ติดตามฟุตบอลทั้งสองลีกบ้างเป็นครั้งคราว สำหรับทีมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ประชาชนชื่นชอบมากที่สุดคือลิเวอร์พูล ด้านทีมฟุตบอลไทยลีกที่ประชาชนชื่นชอบมากที่สุดคือทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมื่อทำการเปรียบเทียบผลการสำรวจการติดตามรับชมฟุตบอลทั้งสองลีกที่นิด้าโพลเคยทำการสำรวจไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง จะพบว่าประชาชนติดตามฟุตบอลทั้งสองลีกมีสัดส่วนที่ลดลง อาจเป็นเพราะสถานการณ์ปัจจุบันประชาชนต้องเผชิญกับทั้งปัญหาทางเศรษฐกิจ และต้องรับมือกับโควิด สิบเก้า จึงอาจทำให้ประชาชนส่วนมากไม่ได้สนใจ และติดตามการแข่งขันฟุตบอลน้อยลงกว่าปีก่อนๆ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงมีประชาชนที่ชื่นชอบ และติดตามเชียร์ทีมฟุตบอลทีมโปรดอยู่เสมอ เราคงต้องมารอดูกันว่า ท้ายที่สุดทีมฟุตบอลทีมใดจะได้ครองแชมป์ทั้งลีกอังกฤษและแชมป์ไทยลีกหนึ่ง และทีมที่ได้แชมป์จะเป็นหนึ่งในทีมที่ประชาชนให้ความชื่นชอบหรือไม่ สามารถติดตามผลการสำรวจของ นิด้าโพล ซึ่งจะเผยแพร่เป็นประจำทุกสัปดาห์ได้ที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ของ นิด้าโพล